ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม ONE PUNCH MAN: The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์จีน ที่เรามาในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็เพราะว่าเราจะมาทำการสุ่มและก็รีวิวสกิลของเจ้าตัวละครคิงร่าง SSR บวกที่เพิ่งได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนเมื่อวานเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาตู้ของการสุ่มหาเจ้าตัวละครคิงร่าง SSR บวก ภายในตู้เนี่ยก็จะมีเศษชิ้นส่วนฮีโร่กับลูกแก้วเจ้าตัวละครคิง รวมถึง rate up ในการเพิ่มเจ้าตัวละครคิงร่างปกติหรือว่าร่าง SSR ธรรมดาด้วยนะครับ ก็จะมาแนวๆเดียวกับเจ้าตัวละครกระบองเหล็กหรือว่าพวกโบลอสร่าง 2 เลย ตั๋วที่ผมได้เตรียมไว้ในเซิร์ฟเวอร์จีนตอนนี้ก็มีเพียงแค่ 40 ใบเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะมาทำการสุ่มให้หมดเลยนะ 40 ใบ เผื่อว่าเราจะโชคดีเหมือนในเซิร์ฟเวอร์ ADA นะ ที่ 30 ใบเนี่ยเราก็ได้รับตัวละครระดับ SSR มา ซึ่งการสุ่มในครั้งนี้เนี่ยผมก็ไม่หวังว่าตัวเองจะได้รับเจ้าตัวละครคิงร่าง SSR บวกอยู่แล้วนะครับ ขอแค่เจ้าตัวละครคิงร่างแรกมาก็เพียงพอแล้ว เพราะ ID ของผมในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยตัวละครจากตู้ตัวดำมีเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น แล้วก็มาทำการเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพราะตั๋วมันก็มีเพียงแค่ 40 ใบสุ่มเสร็จเราจะได้ไปทำการดูรีวิวสกิลของมันกันต่อ เปิดไปก่อนเลยครับผมที่ 10 ครั้งแรก เรามาดูกันว่า 10 ครั้งแรกตัวละครระดับ SR ที่โผล่มาจะเป็นตัวอะไร
獣王はいかなる相手でも決して手を。
โผล่มาเป็นตัวละครอย่างบีทคิงนะครับ กดต่ออีก 10 ครั้งครับ มาดูกันว่ารอบนี้จะได้เป็น SR ตัวอะไรอีกนะ ได้มาเป็น Snake นะครับผม
あのヒーローを目指せ。
กดต่อไปอีก 10 ครั้ง รอบนี้ก็ได้มาเป็นตัวระดับ SR อีกแล้ว
私は過去最高傑作。
ตัวที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างโจเซ่ร่างแรก ตัวนี้ในดีเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยผมยังไม่มีด้วยนะ แล้วก็มาดูกันที่รอบสุดท้ายนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์บ้างหรือเปล่า รอบสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีตัวละครระดับ SSR ออกมาเซอร์ไพรส์เลยนะครับผมได้เป็นตัวละครระดับ SR แทน
俺はマックスだ。
ตัวที่ออกมาก็จะเป็นตัวละครอย่างแม็กซ์สายฟ้า
勝負しろ。
สุ่มตัวดำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็มาดูสกิลของเจ้าตัวละครคิงร่าง SSR บวกกันต่อแล้วกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวละครคิงร่าง SSR บวกเนี่ย ผมได้แปลผิดไป1สกิลนะครับผม แต่ก็แปลผิดแค่นิดหน่อยเท่านั้น ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าสกิลไหนที่ผมแปลผิดสำหรับสกิลที่ผมได้แปลผิดไปเนี่ยก็จะเป็นสกิลพิเศษของเจ้าตัวละครคิงร่าง SSR บวกก็สับสกิลนี้นะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้เจ้าตัวละครคิงเนี่ยจะทำการเรียกโดรนออกมาช่วยต่อสู้ ซึ่งโดรนเนี่ยก็จะมีค่าพลังโจมตีเท่ากับ 100% ของค่าพลังโจมตีเจ้าตัวละครคิงส่วนค่า HP พื้นฐานเนี่ยก็จะเท่ากับค่า HP 800% ของเจ้าตัวละครคิงนะครับเจ้าโดรนอันนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถในการออกมารับ damage แทนเจ้าตัวละครคิงทั้งหมด 90% ยกเว้น damage จาก rune นะครับผมหรือว่า damage จากสถานะกระดูกหักและที่ผมแปลผิดเนี่ยมันก็จะต่อจากนี้นะครับเพราะตอนแรกเนี่ยผมได้แปลไว้ว่าเจ้าโดรนมันจะรับความเสียหายแทนเจ้าตัวละครคิงจนกว่าเลือดของเจ้าตัวละครคิงจะเหลือ1ซึ่งมันผิดนะจริงๆนะครับผมเจ้าตัวละครโดรนเนี่ยมันจะทำการรับความเสียหายแทนเจ้าตัวละครคิง 90% จนกว่าค่า HP ของโดรนเนี่ยมันจะเหลือ 1% นะครับผมอันนี้คือการแปลที่ถูกต้องแล้วนะครับก็จากที่ได้ดู gameplay เนี่ยเมื่อโดรนเหลือ HP 1เนี่ยมันจะทำการหยุดรับ damage แทน 90% ให้เจ้าตัวละครคิงและหลังจากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยทำการเคลื่อนไหวโจมตีเจ้าโดรนเนี่ยมันจะทำการสุ่มโจมตีเป้าหมาย1รายจะสร้าง damage 150% จากพลังโจมตีสูงสุด 2 รอบ นี่ก็จะเป็นสกิลพิเศษของตัวละครระดับ SSR King ที่ได้แปลอย่างถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็มาไล่ดูรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวละครคิงตั้งแต่สกิลแรกถึงสกิล passive กันนะครับผมว่าถ้าทำการอัพอาวุธขึ้น 3 ดาว อัพตัวละครเนี่ยขึ้น 5 ดาวหรือว่า 5 ดาวม่วงเนี่ยมันจะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรกันบ้าง ก่อนอื่นแล้วก็มาดูกันที่สกิลแรกของเจ้าตัวละครคิงนะครับผมจะเป็นสกิลในการ heal เพื่อนร่วมทีมนะครับด้วย damage 150% จะเป็นการ heal เป้าหมายเดี่ยวนะครับต่อไปก็มาดูกันที่สกิล ulti นะครับสับสกิล ulti ก่อนที่เราจะทำการอัพอาวุธขึ้น 3 ดาวเนี่ยเมื่อเจ้าตัวละครคิงทำการ ulti จะทำให้ฝั่งศัตรูติดสถานะหวาดกลัวนะครับจะโดนบล็อกพลังงาน 2 จุดเป็นระยะเวลา 1 รอบ นอกจากนั้นนะครับผมสกิล ulti ของเจ้าตัวละครคิงเนี่ยก็ยังทำการลดอัตราต้านทานแล้วก็ลดความหนาของโล่ปู่บอมลง 60% ให้กับฝั่งศัตรูที่มีค่า HP สูงที่สุด 3 ตัว เรียกว่าสกิล ulti ของเจ้าตัวละครคิงเนี่ยทำมาเพื่อแก้ทางปู่บอมโดยเฉพาะเลยนะครับผมเพราะคอปู่บอมเนี่ยมันจะมีทั้งการเพิ่มอัตราการต้านทานแล้วก็เพิ่มโล่ที่โคตรจะหนานะ แต่พอเจอสกิล ulti อันนี้ของคิงไปนะครับผมอัตราต้านทานก็โดนลดลงไป และความหนาของโล่ก็ยังโดนลดลงไปอีกนะครับเรียกว่าถ้าใครใช้คอปู่บอมแล้วมาเจอคิงร่าง SSR บวกเนี่ยทำการสกิล ulti ใส่โล่ที่หนาๆเนี่ยก็กลับกลายเป็นบางไปได้เลย และความสามารถอย่างสุดท้ายของสกิล ulti เนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟูค่า HP เพื่อนร่วมทีมที่มีค่า HP น้อยที่สุด 2 ตัวนะครับด้วย damage 300%จากพลังโจมตีต่อไปแล้วก็มาดูสกิล ulti ตอนทำการอัพอาวุธขึ้น 3 ดาวกันบ้างนะครับผมก็สับสกิล ulti ตอนที่เราทำการอัพอาวุธ 3 ดาวเนี่ยเจ้าตัวละครคิงเมื่อทำการ ulti ไป มันจะทำการทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยติดสถานะหวาดกลัวนะครับจะโดนบล็อกพลังงาน 3 จุด เป็นระยะเวลา 1 รอบก็จะเพิ่มการบล็อกพลังงานจากตอนแรก 2 จุด ก็จะเพิ่มมาเป็น 3 จุดเหมือนหมาเฝ้าบ้านแมนนอกจากการบล็อกพลังงานเนี่ยก็ยังมีการลดอัตราต้านทานและก็ความหนาของโล่นะครับผมรอบนี้จะเป็นการลดทั้งทีมเลยนะ แต่ว่ามันจะทำการลดเพียงแค่ 50% ก่อนอัพอาวุธ3ดาวเนี่ยมันจะลดแค่ 3 ตัวละคร แต่ว่าลดสูงสุดถึง 60% แต่พอทำการอัพอาวุธขึ้น 3 ดาวเนี่ยมันจะลดทั้งทีม แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการลดมันจะลดลงมาเหลือแค่ 50% แต่พูดง่ายๆนะครับผมความหนาของโล่ปู่บอมเนี่ยมันก็จะโดนลดไปครึ่งหนึ่งนะครับรวมทั้งอัตราการต้านทานด้วยเรียกว่าถ้าเจ้าตัวละครคิงเนี่ยทำการอัพอาวุธขึ้น 3 ดาว ความสามารถของสกิลคอปู่บอมเนี่ยก็จะโดนลดไปถึงครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยการฟื้นฟูค่า HP เพื่อนร่วมทีมที่มีค่า HP ต่ำที่สุดเนี่ยก็จะฟื้นฟูเป็น 4 คนนะครับผมจากตอนแรกจะฟื้นฟูแค่ 2 คนเท่านั้น และก็จะฟื้นฟูด้วยพลังโจมตี 300%เหมือนเดิม เรียกว่าโกงมาก ๆ เลยนะครับสับสกิล ulti ตอนที่ทำการอัพอาวุธ 3 ดาวให้เจ้าตัวละครคิงร่าง SSR บวกผมคิดว่าในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยถ้าเจ้าตัวละครคิงมีอาวุธ 3 ดาวผมคิดว่าเขาอาจจะเปลี่ยนกลับไปใช้เป็นคอกิโลกิโลก็ได้นะ เพราะโล่เนี่ยมันจะโดนลดลงไปถึง 50%เลยนะครับ แต่เราก็ต้องมารอดู meta ในเซิร์ฟเวอร์จีนกันอีกทีว่าถ้าอาวุธ 3 ดาวของเจ้าตัวละครคิงเข้ามาเนี่ยเขาจะเล่นแบบไหนกัน และก็มากันที่สกิล passive นะครับสับสกิล passive เนี่ยเจ้าตัวละครคิงจะทำการเพิ่มความไวเพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกัน 90% แต่สกิล passive อันนี้จะไม่มีผลกับเพื่อนร่วมทีมที่มีค่าความไวมากกว่าเจ้าตัวละครคิงแต่พอเราอัพขึ้น 5 ดาวแล้วนะครับสกิล passive ของเจ้าตัวละครคิงเนี่ยก็จะได้รับการอัปเกรดเพิ่มขึ้นไป จะมีการ buff เพิ่มความไวให้ตัวเอง 16%เพิ่มเข้ามา แบบนี้ก็หมายความว่าเจ้าตัวละครคิงเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เร็วที่สุดในเกม และโซนิกร่าง 2 ที่ติด meta มาอย่างยาวนานก็น่าจะตก meta ไปสักทีเพราะเจ้าตัวละครโซนิกร่าง2เนี่ยมันจะมีการ buff ความไวให้ตัวเอง 15% นะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้ แต่ว่าเจ้าตัวละครคิงเนี่ยมันจะมีการ buff ความไวที่มากกว่าจะอยู่ที่ 16%แบบนี้ก็ถ้าใส่ของความไวเท่ากันเนี่ยเจ้าตัวละครคิงก็จะเป็นตัวละครที่ไวกว่านะครับแบบนี้โซนิกร่าง2ก็น่าจะตก meta ไปอย่างสมบูรณ์นะเพราะสายอาวุธนะครับก็มีเจ้าตัวละครกระบองเหล็กร่าง SSR บวกเข้ามาแทนที่แล้ว และก็มาดูกันที่การอัพสกิล passive ของเจ้าตัวละครคิงเมื่อขึ้น 5 ดาวม่วงกันนะครับผมการ buff ความไวตัวเองเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาจาก 16%เป็น 20%ส่วนการ buff ความไวเพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกันเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาจาก 90%มาเป็น 95% นะครับและสุดท้ายก็มาดูกันที่สกิลพิเศษของเจ้าตัวละครคิงนะครับผมถ้าเราทำการอัพขึ้นขั้น2เนี่ยมันก็จะมีการเรียกโดรนมาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวละครคิงร่าง SSR บวกเดี๋ยวก่อนที่เราจะจบคลิปไปเนี่ยเราไปดูการใช้สกิลของเจ้าตัวละครคิงในโหมดการทดลองเล่นกันสำหรับในโหมดการทดลองเล่นเหมือนกับว่าเขาจะเอาเจ้าตัวละครคิงเนี่ยมายืนด้านหน้าเอามายืนเป็นตัวแทงไงนะแต่ว่าเจ้าตัวละครนี้ก็สามารถเอามาแทงได้นะครับเพราะมันมีโดรนในการมาช่วยดูดซับ damage แทนมันถึง 90% ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันที่สกิลแรกของเจ้าตัวละครคิงกันนะครับผมจะเป็นสกิลในการที่จะฮิวเพื่อนร่วมทีม1รายนะซึ่งรวมถึงตัวมันเองด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองให้มันเนี่ยทำการฮิวตัวมันเองกัน เป็นการใช้โทรโข่งนะครับผมแล้วก็ฮิวนะหลังจากมันฮิวเสร็จเนี่ยโดรนมันก็จะทำการไปโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับ1รายนะซึ่งมันจะทำการโจมตีแบบนี้นะครับผมได้สูงสุด2ครั้งต่อ1รอบนะครับซึ่งเงื่อนไขในการไล่โจมตีเนี่ยมันจะรวมถึงเวลาฝั่งตรงข้ามทำการโจมตีมาใส่ทีมเราเจ้าโดรนมันก็จะทำการโจมตีใส่ฝั่งตรงข้ามแบบสุ่มเหมือนกันนะคือพูดง่ายๆนะครับผมไม่ว่าฝั่งไหนจะทำการโจมตีเจ้าโดรนเนี่ยมันก็จะทำการโจมตีแบบสุ่มใส่เป้าหมายเหมือนกันต่อไปเดี๋ยวเราก็มาดูสกิล ulti ของเจ้าตัวละครคิงกันนะครับผมว่ามันจะทำการฮิวเลือดเพื่อนร่วมทีมได้แรงขนาดไหนนะก็ตอนนี้จะมี2ตัวละครที่ใกล้ตายนะครับก็คือเจ้าตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กแล้วก็โกลเด้นบอลเดี๋ยวเราให้เจ้าตัวละครคิงทำการ ulti กันนะครับท่านผู้ชมก็จะได้เห็นด้วยว่า ulti ของเจ้าตัวละครคิงก่อนที่เราจะทำการอัพอาวุธขึ้น3ดาวเนี่ยรูปร่างหน้าตาของ ulti แล้วเอฟเฟกต์ของ ulti เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนการ ulti ใส่เจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจไปเลยครับ แล้วก็ฮิวเลือดเพื่อนร่วมทีมมานะครับผมฮิวมาเต็มเลยนะซึ่งการฮิวนี้นะครับผมจะฮิวแรงหรือว่าฮิวน้อยเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับค่าพลังโจมตีเจ้าตัวละครคิงว่าเราปั้นมาได้สูงขนาดไหนและถ้าเจ้าตัวละครคิงร่าง SSR มันเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราเน้นใส่ของที่เพิ่มพลังโจมตีสูงๆไปเลยนะครับเพราะเจ้าตัวละครคิงเนี่ยมันจะถึกจากการที่จะมีโดรนมาช่วยรับ damage แทนอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวผมจะขอทำการปิดเกมโดยการฆ่าเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจฝั่งตรงข้ามเลยแล้วกัน มาคุซันทำการ ulti ไปครับผมติดคูณ 3 หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวละครโจเซ่ก็ตายไปแล้วอันว่าคลิปในการรีวิวสกิลของเจ้าตัวละครคิงแบบละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ได้มารีวิวทั้งอาวุธ 3 ดาว การอัพขึ้น 5 ดาวแล้วก็ 5 ดาวม่วงนะครับผมเอฟเฟกต์สกิล passive เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันไปในคลิปแล้วนะครับอันว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ